สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่แอ๋วปุญชยานะคะ ผู้บริหารตัวแทนที่อลิอันอยุธยา และเปิดสำนักงานตัวแทนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ชื่อว่าสำนักงานตัวแทนพฤกษาวิว 95 นะคะ หาง่ายอยู่ที่หน้าห้างบิ๊กซีดอนจันทน์นะคะ วันนี้จะมาเล่าประโยชน์ของกรมธรรม์ประกันชีวิตในส่วนของสุขภาพนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาไปแอดมิดรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วถึงมีส่วนเกิน นั่นอาจจะมาจากค่าห้องแบบเดิมเมื่อก่อน 3 ปีที่แล้วนะคะ จะมีค่าห้องแบบเดิมที่ค่ารักษาพยาบาลเขาเบิกต่อครั้ง สมมุติค่าห้องอยู่ที่ 2,400 ค่ายาเขาจะได้ 20,000 บาทเอง นอกนั้นก็จะเป็นค่าแพทย์เยี่ยม ค่าห้อง ค่าพยาบาล ค่าอาหารต่อวันไม่เกิน 2,400 สมมุติเป็นห้อง 2,400 นะคะ แล้วค่าผ่าตัดก็จะแยกเป็นข้อข้อข้อไป ข้อย่อยๆ ประมาณ 9 ข้อนะคะ ซึ่งรวมหมดถ้าเราใช้เต็มก็ค่าใช้จ่ายก็จะมีวงเงินอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่ง 400,000 กว่าบาทนี้ คุณลูกค้าก็จะต้องใช้ทุกข้อให้หมดทุกข้อเลยนะคะ ถึงจะเป็น 400,000 กว่าบาท นั่นก็มีส่วนเกินแน่นอน เพราะค่ายาค่ารักษาสมัยนี้แพงนะคะ แต่ถ้าเป็นค่ารักษาพยาบาลแบบใหม่ ซึ่งเป็นแบบเหมาจ่าย ที่อลิอันอยุธยาเรียกว่าปลดล็อกอัลตร้านะคะ ค่ายาก็เริ่มตั้งแต่ 1 ล้านบาทต่อปีขึ้นไปถึง 100 ล้านบาทเลย ซึ่งแน่นอนที่สุดไม่มีส่วนเกินนะคะ ถ้าท่านซื้อวงเงินค่ารักษาปีละ 3 ล้านบาท ค่าห้องก็ได้ 4,000 แล้ว ถ้าเป็นในเชียงใหม่หรือต่างจังหวัดก็น่าจะพอนะคะ ถ้าไม่พอก็ซื้อชดเชยรายวันหรือค่าห้องแบบเดิมเข้าไปเพิ่มก็ได้ ในส่วนรายละเอียดนะคะว่าตัวเองคุณลูกค้ามีค่ารักษาพยาบาลแบบเดิมไว้นะคะ อยากจะซื้อเพิ่มโดยที่อันเดิมก็ยังคงอยู่ไว้ ก็เข้ามาปรึกษาเข้ามาทักแชทเข้ามาคอมเมนต์พี่แอ๋วปุญชยาได้นะคะ รับรองเราจะแนะนำให้ท่านได้รับผลประโยชน์ ซึ่งท่านจะไม่ได้เสียผลประโยชน์ในกรมธรรม์เดิมของท่าน สนใจรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ของค่ารักษาพยาบาลที่ตัวเองซื้อไว้ ซึ่งเป็นลูกค้ากำพร้าตัวแทนไม่อยู่แล้วนะคะ ก็เข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือท่านใดสนใจที่จะสมัครเพื่ออยากจะมีรายได้เพิ่มก็สอบถามเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ